อ่ะแล้วพี่รู้ไหมล่ะทำไมดวงดาวมันต้องอยู่บนฟ้าด้วยพี่
ทำไมอ่ะ
ถ้ามันตกลงมามันจะสวยไม่เท่าพี่ไง
เอาดีเอาด
เอ้ยีมีดิมีห้องเดียวดิหัวใจอ่ะ
หัวใจพี่สี่ห้องอือหือเต็มทุกห้องอ่ะ
ผมมีห้องเดียวเปิด อยู่กันอยู่
เฮ้ยหยอดต่อดีหยอดต่อดี
อยู่กันเยอะแยะอะ
พี่ไม่พูดต่ออ่ะ
จริง
อยากฟัง
ไม่พูดต่ออ่ะ
อยู่กันเยอะแยะก็เขินนะดิ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาในคลิปนี้ด้วยนะคลิปนี้เราก็จะไปตามหาสาว FF ที่จริงใจเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็เป็น part 3แล้วนะ ไปเจอคนนี้มาก็แบบน่ารักมากเลยนะครับเสียงอ้อนจัดเลยเสียงแบบหวานไม่ไหวอะแล้วเสียงมันจะหวานขนาดไหนก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะแล้วเจอกันในคลิปเลย let's go โอเคครับก่อนจะไปดูที่คลิปจีบนะเราก็จะมาแบบเรื่องย่อก่อนละกันนะครับว่าเจอเขาได้ยังไงนั่นเองนะเจอเขาที่ย่านคนชิลนะครับ พี่ก็ไปเดินโตเตโตเตโตเดไปนะแล้วก็เจอเขานะครับเขาก็มาชวนมาทำคลิปนั่นเองนะก็เป็นคลิปแบบ แนวเพลงปกติทั่วไปเลยครับ พอทำคลิปเสร็จใช่ไหมพี่ก็ตามจีบเขาเลย แล้วมันจะหวานขนาดไหนก็ ไปฟังกันได้เลยยาวๆ
แล้ว49อายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุ12ครับพี่
เอาดีดีดิ
นะ
ใช่ครับ
แต่ละคน
ดูถอดดังวะ
12ชื่อกุ้งจ่อมครับ
พูดว่ะ 12 บวก 8ปะ
ไม่ใช่
อ๋อเท่าไหร่อะดีดี
ไม่ถึงเลข2เลยครับเลข10เลย พี่สาวพี่ไม่จะบอกเลยพี่
อืม
ผมไม่จะบอกพี่ละ
ว่า
ถึงผมจะไม่ใช่เด็กปั๊มนะพี่แต่ผมก็เติมเต็มให้พี่ได้นะ
อืม คิมิโนโตะไหมเนี่ย
รู้สึกเขินเลยนะเป็นคนเดาอายุน้อยมากเลย
เท่าไหร่อ่ะทุบได้ไหมเนี่ย
20บวก
ทุบได้นะพี่แต่ทุบตรงหัวใจนะ
อืม หยอดเก่งเหลือเกินคนเนี่ย
พี่ว่าผมยังดูไม่เต็มบาทปะไอ้ย ผมไม่เหมือนคนไม่เต็มบาทเลยวะ
ดีดีดี
เออผมอาจจะดูไม่เต็มบาทเลยพี่แต่ความรักผมมีให้พี่ยังไม่ขาดแน่นอน
นี่ เออดี
เอาดี
บอกอายุมาก่อน
ท้อไหม
ขอดิ
ท้อมีไว้ให้ลิงถือครับพี่
เคยถือเหรอ
ไม่เคยถือดิก็บอกว่าท้อมีไว้ให้ลิงถือลิงถือผมไม่ใช่ลิงอะผมเลยถือไม่ได้อะดิ
โอ้ อุ้มบอกท้อหนักกว่าเดิม
เพลงอันนี้ลอยมาเลยถ้าท้อหนักอะ เฮ้ยหาความรักความเมตตา
ทุบสักที จริง หน้าทุบจริงอุ้ม
หิวมาศรัทธาความมั่นใจ
อืม เอาดี
ผมจะบอกให้นะ ถึงผมไม่ได้ชื่อวาสนาแต่ผมก็พัฒนาให้พี่ได้แล้วกัน
เนี่ยคิมิโนโตะ
ว่าแต่พี่เคยเข้าห้องน้ำไหมพี่
หืม
พี่เคยเข้าห้องน้ำไหม
เคยดิ
พี่เคยส่องกระจกในห้องน้ำปะ
เคยครับ
พี่เจออะไรในกระจกพี่
เจอคนสวย
เจอผี
เจอคนสวย
เจอผีหรือเปล่า
อ้าว ไม่ผมแค่จะบอกว่า
เฮ้ยพี่อยากหน้าแหกเหรอ ฮะ
อะไร
แรงอ่ะจริงแรงจริง
จริงพี่ก็โดนเด็กเขาแรงเกิน
จริงจริงจริง
ผมแค่จะบอกพี่ว่า ส่องกระจกอะจะเจอเงาพี่ถ้าส่องในใจเราจะเจอเธอนะ
เธอไหนเข้าไปหลายเธอดิเอาด
เอ้ยีมีดิมีห้องเดียวดิหัวใจอ่ะ
หัวใจพี่สี่ห้องอือหือเต็มทุกห้องอ่ะ
ผมมีห้องเดียวเปิดไปฝุ่นเขอะเลยไม่ค่อยได้ใช้ด้วย
ไม่จริงไม่จริง
ผมจะบอกว่าข้างนอกอะมันร้อนอบอ้าวพี่มาอยู่ในใจผมว่าล่ะอบอุ่นนะ
เนี่ยอบอุ่นดิมีหลายคน
เฮ้ยไม่ใช่ครับอ่ะแล้วพี่รู้ไหมล่ะทำไมดวงดาวมันต้องอยู่บนฟ้าด้วยพี่
ทำไมอ่ะ
ถ้ามันตกลงมามันจะสวยไม่เท่าพี่ไง
เอาดี
เอาดิ
เฮ้ยไปเล่นตรงนู้นนะ
เฮ้ยโอ้เองก็ปากคอรอลายเกิน
เฮ้ยเล่นตรงนี้แหละเล่นตรงนี้แหละเล่นตรงนี้แหละ
เออเองก็ปากคอรอลายจัดเลย
อายุเท่าไหร่
อะไรนะครับ
อายุเท่าไหร่
12ครับพี่
เฮ้ยอยากตายเหรอ
ถ้าพี่ฆ่าผมก็ตาย ผมยอมตายในอ้อมอกพี่อ่ะ
นี่เอ้ยคิมิโนโตะ
เออว่าแต่ตอนพี่เรียนอ่ะพี่เคยเรียนประวัติศาสตร์ป่ะพี่
เฮ้ยแป้นพิมพ์มัน ฮะ
ตอนพี่เรียนอ่ะพี่เคยเรียนประวัติศาสตร์ป่ะ
เคยครับ
ผมก็จะบอกว่าประวัติศาสตร์นะพี่มันบอกเรื่องเล่าเว้ยส่วนข้ารักเจ้าอ่ะนี่ผมบอกพี่นะ
เนี่ย อันนี้โมแหละไม่น่าจะรักจริง
อ้าวพี่หายละทำไมอ่ะ
อืม เล่นมาหลายคน
ไม่โหนี่กับพี่คนเดียวเลย
เอาดี
จริง
ไม่น่าใช่
ใช่
รักของ
แล้วขโมยด้วยขโมยหัวใจคนข้างๆอ่ะ
ทางไหน
พี่ผ่านแล้วมีสองข้างด้วยสิ น่าจะข้างขวาผมแหละ
ข้างขวาเหรอ
ใช่
ไม่น่าใช่
น่าจะใช่แล้วต้องใช่แล้วล่ะ
แล้วเข้าโซนไปเมื่อกี้เอ้ยเข้าย่านดิเข้าย่านไปเมื่อกี้ไปหาใครเนาะ
ไปหาหวานใจครับพี่แต่ไม่ต้องเข้ากันแล้วอาจจะเจอแล้วล่ะ
อืม อันนี้น่าจะเจอทุกวันนะเอาดีอืม
อ้าวพี่ไม่ได้ยินเหรอพี่เมื่อกี้มีคนบอกชอบพี่ด้วย
ใครก่อน
คนนี้เองครับ
ไม่น่าใช่
อ๋อไม่ใช่อะก็บอกอยู่เนี่ย
ไม่จริงไม่จริงอันนี้โมและ
เอาจริงจังไม่จริงโจ้ด้วย
พี่จุ
พี่จูแปลว่าอะไรครับพี่
โกหก
เออตั้งแต่พี่ชอบผู้ชายผมสั้นหรือผมยาวครับ
ผมสั้นดิ
อ้าวเหรอ
อืม
แต่ผมโสดนะพี่
ผมยาวนี่รวบได้ปะฮะ ไม่เป็นไรพี่ก็โสด
อะไรนะ
พี่ก็โสดครับ
อ้าว
แก
ว่าแต่พี่เคยดู The Ghost ปะ
เคยดู
พี่ชอบผีไหม
ฮะ
พี่ชอบผีปะ
ไม่ชอบพี่ขี้กลัวผีเอาตาย
เออ แล้วว่าผีมันน่ากลัวนะพี่นะแต่มีผีตัวนึงน่ารักมากเลย
อะไรนะ
ผมว่าผีมันน่ากลัวพี่แต่มีผีตัวนึงอะน่ารักมากเลย
ตัวไหน
พี่รักน้องนะ
อืมโอเคเลย ขยันหามาเล่นเนาะ
อะไรนะพี่
ขยันหามาเล่นเนาะ
อ้าว พี่ชื่อยูกิเหรอพี่
ชื่อเมย์ครับผม
อ๋อชิเม
อ่า
เออพี่ผมขอถามพี่หน่อยดิ ความรักความหมายของพี่มันคือยังไงอะ
ว่า ไม่รู้ดิ
พี่ต้องอธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
ก็รักเขาแล้วเขารักเราแค่นั้นดิมั้ง
แค่นั้นเองเหรอ
มันจะมีอะไรมาก
แต่ความรักของผมความหมายของผมแล้วเว้ย น่าจะคือพี่อะ
เด็ก12จริงวันนี้ เอาดีพี่ก็ว่าไม่น่าใช่
12ครับผมเกิด2555ครับพี่
จะไม่คุยด้วยแหละ
เอ้า
เด็กเกิน
อ่ะผมเป็นอายุ18ได้พี่ก็ได้
บิดเอ้ย สายชาร์จดูด
เฮ้ย เตะนะเฮ้ยใจเย็นอ้าวพี่ก็หัวเราะให้ผมเกิน พี่อาก็เตะกันเลยดิ
ดีดี ดีดีดี
นี่แหละคนไม่ค่อยสำคัญอ่ะ
ดีดีดี
ใช่แล้วพี่
ดีดีดี อายุเท่าไหร่ ไม่ใช่หัวอะ คือเขามีแจกมาอะไร ติ๊กต็อกเหรอ เออดี
พี่ไม่อยู่แบบเดียวผมก็ใจจะขาดแล้วเนี่ย
โอ้โห เกินไปแล้วเกินไปแล้ว เราดี
เฮ้ยข่าวอะไรอ่ะ
ว่า แล้วปกตินอนกี่โมง
ผมเหรอ
ใช่
นอนเช้าครับประมาณตี 5 6 โมงพี่
โอ้โหนอนดึกจังนอนเช้าจัง
ผมเลิกงานเด็กครับ
อืม
ใช่เลิกงาน 4 ทุ่ม
เอ้ยทำงานแล้วอายุเท่าไหร่เนี่ย
12ครับพี่
นะโป๊ะ
ธุรกิจที่บ้านครับ
มันโป๊ะมันโป๊ะ
เอ้าเด็ก12ก็ทำงานได้ไงใช่พ่อแม่ทำงานอ่ะ
อย่าเลยเด็ก12มันไม่มีเวลาเลิกงานเข้างานหรอก
ไม่เป็นช่วงปิดเทอมไงพี่
เข้าใจ
งานล้างจานครับพี่ ช่วยพ่อแม่ล้างจานที่บ้านครับใช่แล้ว
เอาดี เอาดี อ่ะเฮ้ย
แน่ใจนะ
ดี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 อายุเท่าไหร่เนี่ยจะไม่เล่นด้วยแล้วนะเนี่ย แค่อายุยังไม่บอกเนี่ยเอาดี
อ่ะอ๋อโอเคครับ24ครับพี่
ของพี่24แล้วเหรอ
ใช่แล้ว
อืม
ทำไมอ่ะ
เปล่า พี่แค่หนูไม่คุกก็โอเคแล้ว
<laughs> ผมก็โอเค ไม่เป็นไรปรึกษาทนายทนายบอกว่าคุ้มอยู่
ฮะ
ทนายบอกว่าคุ้มครับไม่เป็นไร
อืม
ว่าแต่พี่จะทำอะไรกันต่อเนี่ย
ไม่รู้ดิ
พี่ขอช่อง TikTok หน่อยได้ไหมผมจะไปส่อง TikTok
ติ๊กตอกเหรอ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะติดตามให้เดี๋ยวดีโพสให้ด้วย
ติ๊กตอกไม่ตึง
ไม่เป็นไรครับผมต้อง repost ให้พี่ไง
อ้าวพี่หาย
คนเยอะเขินแล้วดิ อยู่กันอยู่
เฮ้ยหยอดต่อดิหยอดต่อดิ
อยู่กันเยอะแยะ
พี่ไม่พูดต่ออ่ะ
จริง
อยากฟัง
ไม่พูดต่ออ่ะ
อยู่กันเยอะแยะก็เขินแล้วดิ
ไม่เยอะเลยสามคนเอง
สามคนเองปิดหูก็ได้ปิดหู
จริง พี่อยู่คนเดียวเขินอะไรอ่ะหนูแค่มีสามคนเอง
เออ พี่ปิดตาดิ
อืมปิดตาพูดดิ
แล้วก็พูดออกมา
ไม่อยากปิดตาแต่ตอนนี้ปิดใจเราตอนนี้
อ้าว บูดอ่ะเห็นไอจีปุ๊บปิดใจเลยอ่ะ
เอาปิดทำไมอ่ะ
ไม่ปิดใจให้พี่เมย์ไงครับ
โอ้ เอื้อ ไม่ได้นะ
<laughs>
เฮ้ยเข่าอะไรกันได้
เอาดี ไม่ได้
ได้ทีแล้วผมติดใจเลยบอกแค่นั้นแล้วประตูด้วยสร้างประตูอีกชั้นหนึ่งด้วย
ได้เลยได้เลย มีคนเนี่ยปิดใจแล้วเนี่ย
สรุปพี่เมย์เข้าไม่ได้ เฮ้ยแต่พี่เมย์โสดมา2ปีแล้ว
จริง จริงจริง
ต้องหา
จริง
คนอยู่เคียงข้าง
เอาดี
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะเอาดี
คืออะไรอ่ะ
เนี่ยฟังทำพี่เขาเขินอ่ะ
อืม
ตอนแรกก็ไม่เขินแล้วพอส่องไอจีแล้วเขินเลยอ่ะ
เขาน่าจะเขินอันนี้อยู่เขาอาจจะส่องพี่อยู่อ่ะ
ใช่
อย่า
แล้วส่องพี่เมย์อยู่แล้วเนี่ยเขินแล้วเนี่ยยิ้มแก้มปี
อย่า
เออ
แล้วด้วยเนี่ย
อย่าคือ
พี่แบบน่ารักไม่ไหวอ่ะ
โกหกแล้วอันนี้โกหกแล้วหนึ่ง
อ้าวพูดจริงก็ไม่เชื่อ พูดแบบจริงจังด้วยไม่จริงโจ้
อืม เออ ที่จริงเขายืนหยอดพี่มานานแล้วนะฟ้าง
อ้าวเหรอ
พี่ทำตัวไม่ถูกมานานแหละฟ้างมาพี่ทำตัวถูกแล้วเนี่ย
อ้าว กูควรมาปะวะ
เขาเขินแล้วไงเขาไม่กล้าหยอดแล้วไง
ใช่
<coughs>
คือเขาเห็นไอจีพี่แล้วเขาแบบ อันนี้เลยเสียงแปดเสียงเก้าเสียงสิบ
ใช่ ใจฟูแล้วเนี่ย
เออ
ใจฟูเป็นไข่ทอดปะ
สักปะ
ใช่ครับลอยไข่ลอยด้วยตอนเนี้ย
เอาดีอะ
อ้าวแล้วเงียบกันหมดเลยหมายความว่าไง
หมายความว่าไง เอาดี
พี่คือมุกพี่มันมีแค่นี้เหรอ
อะไรนะ
คือว่าพี่เมย์จะนั่งหลับอยู่แล้ว
ไม่เอาไม่ได้เขิน
<laughs>
ไม่เอาเขินละ
เออ
แต่ผมจริงๆ
พี่เมย์
ก็คิดแคปชั่นไม่ออกก็ด้วยอะตอนเนี้ย
คิดไม่ออกอะ
แต่คิด
คืออะไรอ่ะ
แต่บอกคิดถึงได้อยู่ครับ
คนดิพี่คนดิคือเรามันต้องมีความสามารถ
ฮะ ก็บอกอยู่ว่าคิดแคปชั่นไม่ออกแต่บอกคิดถึงได้อยู่ครับพี่
ฮะ
นี่ไงพี่เมย์กูยิ้มละคือแบบยิ้มอ่ะ
อย่าดี อืม อย่าเลยเขาหยอดสาวประจำ
เดี๋ยวนะคือ หาก็ว่าอยู่
เอ้ย ไม่ใช่
เฮีย
ครับ เอ้ยพี่ก็พูด
ใช่ตอนนี้พี่ส่องไอจีเขาอยู่
โอ้โห
เนี่ยมีแต่สาว
โอ้ไม่มีนะครับผมเพิ่งอันนี้ครับ
อืม
เนี่ยไง
ไม่มีสาวเลย
เนี่ยใครเนี่ย เฮ้ยคนนี้งานโคตรดีอ่ะกัญญาลักษณ์เนี่ย ขนมที่แปลว่าขนม เนี่ยเขาตอบไปหมดอ่ะเอาดี
ไม่ได้ตามครับพี่
พี่ตกหลุมพรางไปแล้ว
พี่แค่ตกหลุมพรางของต้นหลุมรักในตอนเนี้ย
เนี่ย อันนี้ไม่จริงไม่จริงอะดิ
จริงๆ
ไม่ใช่เลย